ส่วน ที วี สาม Star Chat ค่ะ คุณชายพุฒิภัทรนะคะ เมื่อคืนนี้พระนางของเรื่องนี้ค่ะ เจมส์ จิรายุ เบลล่ารานี แล้วก็เนยโชติกานะคะ ก็มาพบปะพูดคุยกันแบบสดๆเลยทีเดียวผ่านเว็บไซต์ ไทยทีวีสาม ดอท คอม ค่ะ ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาร่วมพูดคุยเกือบ สองพัน คนเรียกว่าในช่วงแรกของเว็บไซต์นี่ถึงกับล่มเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
แฟนๆที่เข้ามาพูดคุยต่างก็ถามเบื้องหน้าเบื้องหลังเบื้องลึกอะไรเงี้ยนะคะ ของกองละครว่าแต่ละคนเป็นอย่างไรบ้าง พร้อมกันนี้ก็มีการเล่นเกมตอบคำถามชิงของที่ระลึกสุดพิเศษจากละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้สิทธิพิเศษไปร่วมกิจกรรมปาร์ตี้ยามบ่ายกับคุณชายพุฒิภัทรด้วยนะคะ แต่ว่าบอกไฮไลท์ของกิจกรรมเมื่อวานนี้อยู่ที่การประชันลีลาการเต้นของนางสาวสีสยอง
นี่มาแล้วมาแล้วนี่คนนี้แหละ
ไม่ใช่สีสยามนะ
สีสยอง
และหนุ่มเจมส์ จิรายุค่ะ
คุณตี้นี่สิไม่มุ่นลูกมาราตีเนี่ยไอ้ ท่านี้ท่านี้เต้นอย่าแพ้เต้นอย่าแพ้โอ้เต้นอย่าแพ้โอ้น่ารัก คุณครูคุณครู มาเป็นผู้หญิงห้ามโดนกับผู้
ก็ก็ส่งส่งคำถามเข้ามาเยอะเนาะ
ใช่
ก็แบบว่าชอบอะไรชอบนู่นนี่นั่นยังไงครับ
ใช่
กินอะไรกันอะไรอย่างนี้ก็มีบ้าง
ก็ถามแบบเออตัวจริงนิสัยเป็นยังไงต่างจากเออคุณชายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็คงเห็นกันแล้วอะค่ะว่าเป็นยังไง
อย่างมีคนเม้นอันนึงค่ะ บอกว่าตอนที่เขาเต้นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีคนบอกว่า คุณหมอกลับเข้าร่างได้แล้ว
น้องมาลาตี
ชอบอ่ะ
น้องมาลาตี
พี่ชายพัด ดุน้องอีกแล้วอ่ะ นี่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ถือว่าเป็นอะไรที่ข้นคัก คือมันคือมันเข้มข้นมากตั้งแต่พอหลังจากประกวดนางงามเสร็จแล้วจะดูว่าไปต่อยังไงก็ต้องมาติดตามชมกันครับผม
เออ นี่คือเรียกว่าตัวจริงนะคะ ก็มีนิสัยน่ารักทะเลนนิดๆ
อืมเดี๋ยวมาเจอกัน
เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ
คุณชายบอกเองนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เนื้อหาข้นคลักนะ
ค่ะ อ่าใช่ ใครอยากจะถามอะไรน้องเจมส์เนี่ยนะคะ เอส เอ็ม เอส กันเข้ามา เดี๋ยวเราจะเลือกคำถามมาถามให้นะคะ
ครับ
ฉันต้องการหมอที่ฝีมือดีอันดับหนึ่งของโรงพยาบาลนี้
ผมนายแพทย์หม่อมราชวงศ์พุฒิภัทรจุฑาเทพดีพอหรือเปล่า
เจมส์ จิรายุจับคู่เบลล่ารานีครั้งแรกถ่ายทอดเรื่องราวความรักต่างชนชั้นของคุณชายหมอและนางสาวศรีสยามในสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายพุฒิภัทร
ให้หายที่ข้องใจ
ฉันมักจะถามเธอเป็นประจำว่าเธอน่ะรักฉันไหมและหากว่าเธอน่ะบอกว่ารักก็เธอน่ะรักแค่ไหน รักเท่าฟ้าหรือมหาสมุทรรักเท่าพื้นดินและพื้นน้ำรักฉันที่สุดจะบอกว่าบางทีมันยากที่จะอธิบายไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหนจนกว่าวันสุดท้าย ไม่ใช่ว่าฉันฉันไม่เชื่อใครฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันและไม่ใช่เพื่อใครย้ำคิดย้ำทำเลยอยากได้ยินซ้ำๆเวลาเธอหายไปก็อยู่กับใจช้ำๆฉันมองตาตอนฉันข้างเธอฉันยังรอฟังเธอรู้ไหมเธอต้องห้ามมาอยู่ ไม่ number one lady จะไม่มีใครที่มาแทนที่เธอ และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอด ไปให้บอกว่ารักเธอจากวันมันก็ยังไม่พอ อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ Life I never heard that before ก็อยากได้ยินมันทุกวัน อยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉันได้ไหมเธอ สวัสดีครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากค่ะเจมส์สวัสดีค่
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
เจมส์ จิรายุตั้งศรีสุขนะครับ
ครับ
ค่ะ เมื่อกี้ก็เป็นเพลงรัก
อืม
โอ้
เมียที่สุดในโลก
ครับผม
ทำไมเลือกเพลงนี้อะคะ
<laughs> มันน่ารักดีครับ มันหวานแล้วก็เล่นกวนๆดี
<laughs> ค่ะแม้เพลงนี้ก็ความยาวหนึ่งทีกว่านะคุณจ้อเราก็ดูเพลินไปเลยทีเดียวนะคะ
ครับ อ่า
ตอนนี้กระแสตอบรับเนี่ยคุณชายหมอดีมากๆเลย
ครับ
นะคะ เรารู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็มีหลายคนถามถึงเรื่องของการแสดงนะคะ เจมส์ฝึกยังไง
ก็จริงๆแล้วก็ต้องขอขอบคุณก่อนนะครับที่ที่มาติดตามชมแล้วก็รู้สึกว่าทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีคนแบบ Twitter หรือว่า Instagram มาผมว่าวันนี้ป่วย <laughs> คือช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยป่วยแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ต้องการหาคุณชายหมออะไรเงี้ยก็ต้องขอขอบคุณครับใช่แล้วก็ก็ต้องขอขอบคุณนะป้าแจ๋วกับพี่แหม่มครับที่เป็นคนแบบว่าทำทำเรื่องนี้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่เคี่ยวเข็นผมตลอดเวลา
อ๋อ
อืม
เออ
คือถ้าเห็นในในอาจจะอาจจะเป็นป้าแจ๋วที่ค่อนข้างจะเหมือนกับโอ้ผมอะไรเงี้ยชมผมจริงๆแล้วนะครับเขาเป็นคนที่ดุด่าผมตลอดเวลาคือเขาพยายามแบบสอนผมในเรื่องของการแสดงด้วยแล้วก็การแบบแบบว่าใช้ชีวิตด้วยครับ
อืมอืม
เออฉากไหนที่ป้าแจ๋วเนี่ยค่อนข้างจะค่อนเอ่อเคี่ยวเข็นเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
อืม
โห ทุกฉากดีกว่าครับ
อืม
ก็เยอะครับเยอะหลายหลายฉากแล้วจะมีพวกซีนอารมณ์เยอะเหมือนกันครับในในเรื่องนี้ถ้าดูตอนหลังๆเนี่ยจะแบบว่าค่อนคักครับค่อนคัก
ค่อนคลัก
คนครับคนครับ
ค่อนคักครับ
อืมเจมส์ตอนนี้อายุสิบ
เออ
อ่าสิบเก้าครับ
สิบเก้านะครับแล้วไปรับบทเป็นคุณหมอเนี่ยมันต้องปรับตัวเยอะไหมฮะมันต้องอัพอายุขึ้นมาหลายปีอยู่นะอย่างน้อยก็สี่ห้าปี
ค่ะ เออ
ใช่ครับก็ปรับเยอะเหมือนกันครับในในเรื่องของเอ่อ
อืม
character ทั้งการพูดการยืนการนั่งอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่ซนเหมือนตัวจริงอย่างนี้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็มีก็มีครับก็ปรับปรับเยอะเหมือนกัน
อืม
ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังนักแสดงนิดหนึ่งนะคะพูดถึงอ้าใช่ค่ะพูดถึงเจมส์นะคะว่าได้เข้าฉากกับเจมส์แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าเวลาอยู่ข้างหลังกองอาจจะคุยแซวๆเล่นๆกันนะ
อืมมีด้วยเหรอครับ โอ้โห
อ่า
คะ
มีทั้งฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวาเลยละ
ค่ะเหรอคะ
นะฮะมี
<laughs> เอาไปฟังกันเลยค่ะ
เป็นลิงกังอ่ะ
เออเป็นลิงมากแล้วก็จะอยู่ไม่สุขเลยชอบแกล้งเวลาเวลาเราเข้าฉากใช่ไหมเข้าฉากด้วยกันแล้วพอเขาเดินออกไปปุ๊บอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าเรายังต้องเล่นต่อไงคะแต่ว่าเขาเดินออกไป่แล้วเขาก็จะมายืนอยู่แถวนั้นแหละแล้วก็แบบกระโดดโลดเต้นอย่างเงี้ยกระโดดโลดเต้นอย่างเงี้ยทำให้เราหลุดอ่ะ
ชอบ ใช แล้วคนเนี้ยเขาดราม่าเยอะค่ะเขาอาจจะแบบกำลังจะร้องไห้อยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
แต่ส่วนหนูอะกำลังแบบ ก็แบบแม่อยู่แม่อยู่ข้างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
โกรธอะชมเขามั่งสักนิดนะ
อ่าได้
ก็คือหนูว่าเขาเป็นคนที่เล่นละครเรื่องแรกแล้ว
ดี
แล้วดีหมายถึงว่าเราเนี่ยยังต้องคีบว่าเราเป็นน้องมาลาตียังต้องคีบว่าเป็นแบบกลองแก้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาแบบว่าเล่นเล่นเล่นเป็นลิงกางอยู่อย่างเงี้ยพอห้าสี่สามปุ๊บ
อืม อืม
น้องมาลาตี พี่ไม่ชอบแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเออเก่ง
อืม เหมือน
ค่ะเออ
เออถึงกับเป็นลิงกังเลยนะเนี่ยเจมส์
ไม่น่าเชื่อว่าลิงกังเนี่ยพอรับบทเป็นคุณชายก็ดูภาพแบบว่านิ่งมากเลยแล้วคนก็อินภาพคุณชายมากเลย
อืม
ครับก็ <laughs> โอ้ยบ่นซะเยอะเลยนะครับพี่เนยกับอ่าเบลล่านะครับ
ค่ะมีอะไรจะพูดถึงสองสาวที่เราเข้าฉากบ้างไหมคะ
อืมเขาก็ไม่ได้น้อยไปกว่าผมหรอกครับจริงๆแล้วอ่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยลืม
<laughs>
<laughs> ครับ
ค่ะตอนนี้เจมส์นี่กำลังเรียนอยู่นะ
อืม
เรียนอยู่ครับ
เอ่อปีปีหนึ่งหรือปีสองละ
อ่าตอนนี้ปีหนึ่งครับ
ค่ะปีหนึ่ง
ครับ
คณะอะไรฮะ
อ่าบริหารครับ
บริหารค่ะเห็นตอน
บริหารธุรกิจ
อืม
แรกก็บอกเจมส์เรียนคณะนิเทศศาสตร์
ใช่นิเทศศาสตร์ครับ
ค่ะอ้าวแล้วมาย้าย
แล้วก็ย้ายมาเรียนที่บริหารครับ
ค่ะ
อืม
เพราะ
ก็เพราะว่าผมว่าอ่าในอนาคตครับเผื่อว่าเราชอบทางทางทางด้านนี้ด้วยครับเรื่องการแบบคำนวณการบริหารด้วยก็เลยคิดว่า
ครับ อืม
น่าจะได้เอาไปใช้ในอนาคตมากมากมากกว่าครับ
อืมตอนนี้ตอนไปเข้าคลาสเรียนหนังสือนี่ปฏิกิริยาคนรอบข้างทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนๆนี่เป็นไงบ้างฮะ
ก็มีนิดหน่อยครับ <laughs> ก็มีนิดหน่อยที่ที่เขาเข้ามาทักเข้ามาคุยบ้างครับ
อื
ค่ะ
ม
แล้วเราเขินๆไหมฮะ
ก็เขินอยู่ว่าคนเยอะเหมือนกันครับ
<laughs> ตอนนี้นะคะเอ่อนอกจากละครเรื่องนี้แล้วเนี่ยยังมีละครเรื่องอะไรอีกบ้างไหมคะ
อ่าตอนนี้กำลังถ่ายทำครับเรื่องรักสุดฤทธิ์ครับผมของพี่ตู่ปิย
ค่ะ
อืม
วดีครับ
อืม
อ๋อ character เป็นไงฮะแตกต่างกันจากบทนี้ไหม
โห เรียกว่าพลิกเลยดีกว่าครับเพราะว่าจากจากคุณชายหมอนิ่งๆเนาะอันนี้ก็กลายเป็นเป็นเด็กที่แบดบอยครับเป็นเด็กที่ขี้โวยวายแต่ว่าเขามีปมอยู่ในใจครับ
ค่ะ ค่ะโอ้โหต้องเปลี่ยนอารมณ์กันเยอะเลยทีเดียว
อืม
เปลี่ยนเยอะเลยครับกลับกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งแล้วก็เป็นเด็กกับขี้โวยวาย
อื
อืมครับมีคนถาม
มค่ะ
เอส เอ็ม เอส มาบอกว่าไปถึงครึ่งหรือยังฮะสำหรับคุณชายพุฒิภัทรนี่เกินหรือยัง
อืม ค่ะ
สามตอนแรกเนาะที่ออนไปแล้ว
ค่ะ
อ่า ถึงยังอ่ะ <laughs> ยังยังครับ
<laughs> ยังไม่ถึง
ยังนะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ค่ะยังไม่ถึงค่ะ
อืม
ตอนที่บอกว่าจะได้ชมค่ำคืนนี้เนี่ยที่บอกว่ากำลังเนื้อหาข้นคลักเนี่ยนะคะเป็นยังไงคะ
ก็กำลังจะถึงอ่ารู้เริ่มเกือบเกือบรู้ความจริงแล้วครับว่า
อืม
ว่าทำไมกองแก้วถึงยื้อแย่งแบบว่าไม่ยอมบอกคุณชายหมอสักทีต้องรอดูครับ
อืม
อืม
ค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะก็สามารถที่จะติดตามเจมส์ได้นะคะหลายๆคนค่ะจาก
อืม
เอส เอ็ม เอส นะคะก็บอกว่าชอบ
ครับ
เอ่อชายพัดมาก ความสามารถเยอะจริงๆนอกจากเต้นรำแล้วนะคะ
อืม อืม
ร้องเพลงได้แล้ว เจมส์ยังมีความสามารถอะไรอีกคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นแนวๆนี้แหละครับก็ ทำได้หมด <laughs> ไม่ใช่ก็ก็ก็ต้องแค่ก็เรียนรู้ไปครับ
เรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ครับผม
ค่ะ
อืม
เอ่อไปฝึกเรียกว่าการแสดงเนี่ยจากจากใครคะ
ตอนแรกก็จะมีก่อนที่จะเข้ามาเล่นครับก็จะมีป้าแจ๋วกับพี่แหม่มเขาได้เขาได้ส่งไปให้ทาง
พี่แหม่มทิติมาผู้จัดค่ะ
ใช่ครับพี่แหม่มพี่แหม่มที่ได้มาผู้จัดครับอ่าเขาได้ส่งไปให้ทางครูง้อครับก่อน
อ๋อครูเงาะ
ใช่แล้วก็ไปเวิร์กช็อปกันมานิดหน่อยครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้ากองมาก็เป็นส่วนมากก็จะเป็นของป้าแจ๋วกับพี่ๆทีมงานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น
อืม
อืม
แบบว่าอ่าแบบคุณครู acting แล้วก็เป็นพี่ๆในกองที่คอยบีฟตลอดครับ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้เดี๋ยวก็กำลังจะเปิดเรียนแล้วเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับกำลังจะเปิดเรียนแล้ว
ค่ะ เราจะแบ่งเวลายังไงคะ
ก็ตอนนี้ผมมีเอ่อละครอยู่เรื่องเดียวครับก็คือรักสุดฤทธิ์แล้วก็ก็เหลืออีกประมาณสักสี่วันที่ที่ยังไม่ได้ถ่ายครับเอ้ยที่ที่ไม่ไม่มีงานแล้วก็ว่าจะแบ่งเวลาไปเรียนแล้วก็หาคิวไปเรียนเรื่อยๆครับ
อ๋อ
อืม
ใช่
ตอนนี้นี่มีเรียกว่าเจมเป็นไอดอลของ น้องๆเยอะเลยทีเดียวเนี่ยนะคะมีอะไรจะฝากไปถึงน้องๆที่ตอนนี้กำลังจะเปิดเทอมแล้ว
ก็สู้ๆนะครับเปิดเทอมแล้วแล้วก็ ผลแอดเพิ่งออกอ่าเมื่อวานด้วยก็อยากจะยินดีด้วยนะครับกับเด็กๆที่แบบว่าติดมหาลัยทุกคนแล้วก็ขอให้ตั้งใจเรียนครับ
เออส่วนพี่เจมส์ก็จะตั้งใจเรียนเหมือนกัน
อืม
<laughs> ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจมส์ครับประสบความสำเร็จนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ประสบความสำเร็จเร็วมากนะครับสำหรับ
อืม
เจมส์ จิรายุครับ
ค่ะ